สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกท่านครับ เอา มีคนชื่นชอบอยู่ครับผมสนใจอยู่นะครับสำหรับ Mark ทรี เอส เค สองร้อย ครับ Mark ทรี ครับ ที่ผมลงคลิปไปเมื่อ สี่ห้าวันก่อนนะครับ กำลังจะมี คนมาขอดูตัวครับ ราคาไม่แรงครับรถสภาพ กับราคาสมกันดีครับสำหรับคันนี้ ครับ พี่น้องจากทางอำเภอจากทางจังหวัด นครพนมครับ ปั๊มดีครับคันนี้ปั๊มดีเครื่องดี โซ่ดีครับแต่แท็ก ใบแท็กจะเป็น ใบแท็กกว้างนะครับแล้วทีนี้ จะเป็นบางใบที่ เหลือน้อยแล้วครับเหลือบางแล้ว แต่บางใบก็เปลี่ยนแล้วครับ แต่ครบทุกแผ่นครับผมไม่ขาดนะครับ โอ้เดินทางมาถึงแล้วครับลูกค้า จากนครพนมครับ ด้วยฮุนไดครับ ฮุนได เอช วัน ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อื้อหือเข้าป่าบ่ครับเมื่อกี้เนี่ย
ไปทางไหนครับว่างั้น
ฟังพุ่นครับ
อ๋อ จี พี เอส พาไปพุ่นบ่
แม่นครับ
โอ้
แต่ว่าวนหาตั้งเท่าใดล้อ
อ๋อ
มาผู้เดียวบ่ครับวันนี้ครับ
ครับมาผู้เดียวครับผม
อืมครับผม
โอ้
นี่แหละครับรถ
น้อย
อ่า ลองเลยเลย
รถเพิ่นนั่น รถเพิ่นเฮือนหลังนี้บ่
ครับผม
โอ้เพิ่นเช่าเฮ็ดหรือว่าเพิ่นเฮ็ดมาซื้อใหม่
หืม
<laughs> เพิ่นคือสิขาย
อ๋อเพิ่นมีหลายคันครับ
โอ้เพิ่นบ่อึด
ครับผม
พากันสิมาขอคันเก่าเพิ่นไปใช้เนาะ
มีหลายคัน
ผมยังบ่เคยมีครับพี่
ฮะ
ยังบ่เคยมีรถแมคโคร
เจ้
ครับมีแต่แมคโครน้อยสี่สิบห้านะครับ
อืม เฮ็ดงานประเภทใดครับอยู่หั่น
อ่า แมคโครน้อยน่ะเฮ็ดงานอยู่สวนครับ
เฮ็ดงานสวน
วันนี้ว่าจะเอาไป ว่าสิเอาไปตักดินใส่รถดำธรรมดาเรานี่นะครับ
อืม อืม สบายสบายแล้วครับตักดินใส่รถดำธรรมดา
เห็นไหมมักอยู่บ่
สตุแล้วเบิ่ง
ให้ลองให้ดูให้ให้ลองให้เบิ่งบ่
ให้เราลองให้เบิ่งนะ
ครับผมครับผมครับผม
อืม
โอ้ยให้ได้เงินซื้อเอา
เดี๋ยวเทสให้ดู ดูโซ่ดูอะไรก็โอเคอยู่ นี่มีโซ่ครับ เราต้องดูเบื้องต้นก็ดูช่วงล่างก่อน
ครับ
นี่โซ่เห็นไหมโซ่ยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
ครับผมครับผม
นี่ครับโซ่ แท็กจะเป็นแผ่นที่บางแผ่นก็จะเป็นแผ่นเก่า
ครับ
บางแผ่นก็เป็นแผ่นใหม่
ครับ
ฝั่งโน้นก็เหมือนกันครับ
ครับ
แต่ฝั่งนี้จะมีแผ่นใหม่เยอะกว่า มีแผ่นเก่าเป็นบางแผ่นนะ แผ่นแท็กนี่โซ่ยังใหม่ครับ โรลเลอร์ก็มีแตกบ้าง แต่ว่า ถามว่าจะเอาไปยืนบ่อใช้งานนี่ ใช้งานตามสภาพนี่ลุยได้เต็มที่อยู่แล้วครับ
เห็นแต่เขาว้าวเด้อเราหล่อเด้อตัวจริงเรารูปหล่อเด้อ
ฮะ
เห็นแต่เขาหล่อ จริงหล่อเด้อ
นี่ก็เป็นห้องเก๋ง เฮ็ดแอร์ใส่ก็ได้
อ๋อ
นั่นแต่ว่ามีแอร์ อ่าแบบ นั่นอยู่
เออไอ้
<laughs> แอร์แอร์แบบ เอ่อเขาเรียกว่า
มีแต่ลมไม่มีน้ำยา
ครับ <laughs> มีแต่ลมไม่มีน้ำยา <laughs> อู้ เกือบลม นี่มาดูเครื่องครับพี่ ดูเครื่องครับ กระบอกบูมกระบอกอาร์มยังโอเคครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะได้เปลี่ยนนะครับสลัก นั่น สลักสลักอาร์มตัวนี้นี่
ครับ
มันผอมแล้วก็เปลี่ยนเลย
ครับ ครับผม
มันหลวม นี่ เฟืองมอเตอร์สวิงยังโอเคครับเครื่อง เครื่องแห้งดีนะเครื่องดีนะคันนี้เครื่องดีนะ ไม่ค่อยมีควันนะ เครื่องดีครับ เดี๋ยวนี้ออกก่อน เราจะสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ปั๊มเดี๋ยวดูปั๊มทีนี้ บูมอาร์มแข็งแรงดี นี่ครับ นี่ปั๊ม ปั๊มสวยครับปั๊มแรงนะ คันนี้ปั๊มยังโอเคนะครับปั๊มยังดี ปั๊มนี่ไม่ได้ซ่อมง่ายหรอก คันนี้นะ เนี่ยใบแท็กใบนี้มันเป็นใบเก่าครับ เนี่ยใบเก่ามันก็จะ งอลงแบบนี้แหละ ถ้าเราจะเปลี่ยนใบก็ได้ ซื้อใบมาใส่ใหม่ ตามเชียงกงครับ ซื้อใบมาใส่
ครับผม
มีขายอยู่ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ท test ให้ลูกค้าดูหน่อยครับ ดูว่าจะชึ่งเดียวติดไหม อืมเห็นไหม ชึ่งเดียวติดเลยนะ นี่ก็แอร์ครับ ระบบแอร์ <laughs> โอ้ ต่อยังไงวะ autopilot ยังไงวะ อ๋อ <laughs> เสียบเข้ากับตรงนี้ อ่า เราทำที่เสียบมาให้ครับ เรียบร้อยเลย เออ เห็นไหม แอร์เย็นเลย <laughs> เอาโอเคครับสำหรับลูกค้า มาจากนครพนมครับผมนี่เจ๊คนสวยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณคุณพี่พี่พี่อ๋อยค่ะ
ชื่ออะไรครับ <laughs> พี่อ๋อยครับ นี่ก็เสีย
น้อยครับ
ฮะ
น้อยครับ
<laughs> น้อย
หน่อยโอ้
น้อยครับ
ตามคุณพี่เป็นน้องกันน้องไอ้เนาะบ่แม่นแต่ขั้นเดียวนี้เนาะเพื่ออนาคตเฮาลุงเนาะ
มาจาก เอ่อนครพนมครับผม
อำเภอนาแกครับ
จบกันนะครับ แล้วก็จะมัดจำกันเรียบร้อยนะครับ ให้ซุปเปอร์ยาวไปส่งให้ถึงบ้านนะครับ
ค่ะ และจะเลี้ยงค่ะจะเลี้ยงก่อนกลับจะเลี้ยงซะก่อน
ด้วยการมัดจำ มัดจำเท่าไหร่ครับเจ๊มีมีมัดจำเท่าไหร่
จำเท่าไหร่เอามาเท่าไหร่
เอามาหาหมื่นเนาะ
โอ้โอเคครับ
สิโอน
มัดจำห้าหมื่นครับผมแล้วที่เหลือ
นึกว่าสิมาจำ
ส่วนที่เหลือนี่ไม่ไม่ถึง
นึกว่าสิมาจำห้าร้อย
ไม่เกิน
เดือนไม่ไม่เกินเดือนมั้งคะนัดไว้ซะก่อนเนาะ
ไม่เกิน ครับผมไม่เกินหนึ่งเดือนเนาะ
อันนี้ จ้า
ครับผม
ครับ ถ้า ส่วนที่เหลือนี้ จ่ายกันวันไหนก็
เราก็คุยส่งมอบรถกันเลยตกลง
ส่ง เลย โอเคครับ
ไปส่งกันเลยเนาะ
ครับผม
เอาง่ายๆ
เอาง่ายๆเลย
เอาแบบนี้
ครับ
เป็นพยานนำกันใจใส่ใจกันเนาะ
เป็นพยานด้วยกันเอา เสียก็เป็นพยานด้วยกันนะครับ
ส่งกัน
เพราะมันอยู่หันเนาะ
เมื่อกี้ลองรถให้ลูกค้าดู เกือบผมลืม ผมลืมว่าฮุนไดจอดอยู่ตรงนี้ <laughs> อย่ามันสวิงตูดมากมั้งหัน
โอ้อธิบายอันเปิดนะบอ
เออ ครับ เหยียบแม่นนะเฮา <laughs> เนี่ยผมเดินมาตรงนี้ครับเมื่อกี้นี่ ลืมนึกไป
เชิญค่ะสามคนเลยค่ะ
ฮะ อ้าวโอเคครับ
กล้องหนูกับว่าอยากอันนั้นแต่ได้เด้อ
อ้าวยืนด้วยกันครับ
มันบอกคือไอโฟนเพิ่นได้กล้องโทรศัพท์ซื่อ
อ่า ปัตจะเห็นหน้า
ขอหลายๆภาพนะคะ
ครับ
เป็นแฟนครับเราได้หันแฟนหนู
เบิ่งคู่มือ
เออ
เรามากแท้ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ลงมา
<laughs>
<laughs>
วันนะคะ
ครับ
หนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณ
โอเคครับ
ครับ
ค่ะพี่ขอบคุณหลายๆ
ผมขอบคุณครับ
ว่าสิจอดไว้นี่เลยบ่รถนะ
ครับ
<laughs> หรือว่าสิออกไปอันนั้นก่อน
เอาเป็นนั้นว่าก็ ลูกค้าก็มัดจำเรียบร้อยครับสำหรับ Mark ทรี นะครับผม ซุปเปอร์ยาวส่งให้นะครับ ถึงปลายทางนครพนมครับอำเภอ
นาแกครับ
นาแกนะครับอำเภอนาแก
อ่า
ส่งถึงหัวบันไดบ้านเลยนะครับงานนี้
เกือบสามร้อยโล ไกลกว่าไกลไกลกว่าสามร้อยกว่าโลครับ ไกลกว่าช้ากว่าถนนรถสวน รถบรรทุกวิ่งสวนเยอะแต่ทางนี้นะสี่เลน แต่รถก็หลายเต็มถนนเลยมา
เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ จบกันไปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ